คนเราใช้ชีวิตแบบไหน ก็ได้เป็นแบบนั้น สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้ว ในช่อง The Money Game by nithxay ซึ่งเป็นช่องที่จะให้ความรู้ ทักษะ แนวคิด ในเชิงบวก และมีพลัง ถ้าคุณไม่อยากพลาด ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ซึ่งเรื่องเล่าสั้นๆนี้ ผมหวังว่าจะเป็นข้อคิด ข้อเตือนใจให้หลายๆคนคิดได้และมีประโยชน์แก่หลายๆคนไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ติชม ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ถ้าหากพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยฮะปะ เรื่องนี้มีอยู่ว่าเอกและแก้ว เขาทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน เขาทั้งสองนั้นทำงานอยู่ที่เดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน พวกเขานอนห้องเดียวกัน แต่ว่าเขาทั้งสองนี้กลับใช้ชีวิต และใช้เวลาไม่เหมือนเอก หลังจากเลิกจากงานประจำหรือพักเบรก ก็มักจะเอาหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตของตัวเอง พัฒนาทักษะและความรู้ สิ้นเดือนมาได้เงินมา ก็มักจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งก่อนที่จะใช้ แบ่งเงินส่วนหนึ่งใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน กองหนึ่งก็ส่งให้พ่อแม่ ส่วนที่เหลือก็เก็บออมและนำไปลงทุนเพื่อต่อยอด ให้เงินนั้นสามารถมีมูลค่าที่มหาศาล ซึ่งแก้วแตกต่างจากเอกอย่างสิ้นเชิง หลังจากเลิกจากงานประจำหรือพักเบรก เขาจะเอาเวลาของเขามาเล่นโซเชียลมีเดีย ดูหนังแนวไร้สาระ พอสิ้นเดือนได้เงินมา เขาก็ไม่ได้คิดอะไร และไม่ได้ตระหนักถึงอนาคต และเอาเงินที่ได้มาจากการทำงานนั้น พาเพื่อนไปปาร์ตี้สร้างสรรค์ อยู่ที่เทคบาร์ ชีวิตติดไฟแสงสี จนหมดตัว และในที่สุดก็ทำให้เขามีเงินไม่พอใช้ในแต่ละวัน จนต้องได้หยิบยืมเพื่อนร่วมงาน จนเป็นหนี้ผ่านไป ห้า ปี เอก ซึ่งเป็นคนที่เก็บตัวและรักในการศึกษาหาความรู้ และมักเป็นคนรอบคอบในเรื่องของเงิน ออมก่อนใช้ หลังจากผ่านไป ห้า ปี เขาก็ลาออกจากงานประจำ และไปสร้างธุรกิจของตัวเอง สิบ ปีผ่านไป ธุรกิจของเขาก็เติบโตอย่างมหาศาลและทำให้เขากลายเป็นคนที่มั่งคั่งในที่ในขณะที่แก้วเพื่อนของเขายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม และทำงานประจำอยู่ที่เดิม โดยไม่มีวันเปลี่ยนแปลง